มาเตรียมเครื่องจะทำลาบเนื้อนะคะ แต่จะคั่วเลือดใส่ไปด้วยนะคะทุกคน มีผักสลัด มีแตง และกับผักกระฉูดนะคะทุกคน ปรุงแล้วนะทุกคน บีบมะนาวใส่ให้มันรสกลมกล่อมนะ ทุกคนนะคะ ใครมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ใครมักบ่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่ ตามใจชอบนะคะ แล้วแต่ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะ เจ๊ชอบปานกลางก็ใส่ปานกลาง เผ็ดปานกลางนะคะ เผ็ดมากก็ กินยาก ผงผงนัวแล้วนะ ผงนัว น้ำปลา ทำไม่ยากทุกคนละ ขอให้เครื่องมันครบ ขอให้ผักผักผักที่โรยอ่ะมันครบมันก็อร่อย เดี๋ยวเจ๊จะเหยาะดีนะ เจ๊ใส่ดีด้วยนะทุกคน ขม เอาขม ผักโรยลงไป ผักชีฝรั่ง ชีฝรั่ง ชีไทย ต้นหอมนะคะ ชีฝรั่ง ชีไทย ต้นหอม เสร็จแล้ว ลาบงานแต่ง ขัวเลือดใส่น้ำพี่น้อง ขัวเลือดใส่ด้วย เอาไว้ก็ทิ้งเปล่า คั่วใส่ให้มันรสกลมกล่อมนะทุกคน ของเจ๊ใส่ด้วยรอบนี้ ลาบงานแต่ง เอาชิมรสดูนะคะ ชิมรสก่อนนะ อร่อยแล้ว อร่อยเลย พอดีเลยเป๊ะ ไม่ต้องเติมอะไรละ แต่ถ้าอยากนั่นก็เติมดีอีกก็ได้นะคะ ใครชอบ เจ๊ว่ามันขาดดีนะ เติมดีไปหน่อย อันนี้ มันไม่ใช่ดีนั่นนะดีแค่ผสมมา ถ้ามันดีแท้มันจะอันนี้ไง อันนี้ดีผสม ดีแท้มันจะ โอ้สุดยอด สุดยอดความขม และมีหมักแตงมีผักเหรอ มีหมักแตงมีผัก ผักสลัด แดงนะทุกคน แซ่บแล้ว ลาบงานแต่งทุกคน ดูใกล้ๆ แซ่บพี่น้องไปกินได้ คั่วก็เอาเลือดคั่วไปด้วยนะทุกคน ลาบงานแต่งพี่น้องเขาเฮ็ดแบบนี้เขาจะว่า เขาก็บ่จัก เขาก็บ่จักนำเขาเจ้าดอก เขาก็เอิ้นตามเขาเจ้า คั่วลาบ ใส่เลือด หมกเนื้อดีให้มันละเอียด ไม่ได้ทำเป็นเป็นชิ้นนะทุกคน หั่นหั่นสับก่อน อันนี้เตรียมเครื่องพร้อมแล้วนะ นี่สับ เดี๋ยวมาดูตอนคั่วนะคะ ร่างที่สับเนื้อด้วยพี่น้อง เฮ็ดลาบ คั่วเลือด คั่วเลือดใส่น้ำ คั่ว คั่วเลือดให้มันสุก เขาเรียก เขาเรียกลาบงานแต่งเลย คั่วเลือดใส่ คนอีสานเขาเอิ้นแบบนั้น กำลังสิ สับเนื้อด้วยค่ะ เจ๊กำลังเจ๊ของกำลังสิสับเนื้อ หั่นตับก่อน ขั้นแรกก็ ซอยผักเอาอหย่าง ครบแล้ว เดี๋ยวแต่ ซับ หั่นผักขี้ริ้ว หั่นผักขี้ริ้วหั่นตับ ผักขี้ริ้วนี่แบ่งไว้แกงอ่อมนะทุกคน เดี๋ยวเจ๊จะทำแกงอ่อม เดี๋ยวหั่น สับเนื้อก่อนเด้อ